ครับ
ถามว่าจัดงานเลี้ยงหาเงินไปทำฮัจญ์
เออเออใช่ใช่ใช่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม้
โอ ถามคำถามนี้แล้วเราก็คุย
อืม คุยกันเรื่อง
กันเพลินเรื่องสมัยก่อนว่า เอ่ยเรื่องสมัยก่อนนะ
ครับ
ว่าบอกว่าก็เคยทำอย่างนี้แหละ
เออ
ก็เลยคุยเรื่อง
เออ
ยาวเลยคราวนี้ยาวเลย
สมัยก่อนโบราณ ยาวเลยยังไม่ได้ตอบเลย
เออ
คือ เรื่องฮัจญ์เนี่ยนะมันเป็นรุกล
ครับ
รุกน
หนึ่งในรุกลอิสลามใช่ไหม
มีห้าประการ
ห้าประการ
ครับ
มีกะลิมอชะฮาดะห์อันนี้ไม่ต้องเสียตังค์
มีละหมาด
ครับ
ละหมาดไม่ต้องเสียตังค์
มีเดบวช
บวชก็
มีซะกาต
ไม่ต้องเสียตังค์
อืม
เพราะงั้นอย่างละหมาดอย่างบวชเนี่ยเขาเรียกอิบาดะห์บาดานียะห์
ครับ
เป็นอิบาดะห์ที่เอาร่างกายทำ
อืมอืม
ละหมาดไม่ต้องเสียตังค์บวชก็ไม่ต้องเสียตังค์
ครับ
ครับ
เนี่ยบางคนบอกไม่ใช่แล้วว่าสมัยนี้
อืม
บวชแล้วเสียตังค์เยอะกว่าเก่าอีก
อืม
หมดตกเย็นมานี่กับเต็มโต๊ะเลย
ต้องซื้อกับข้าวซื้ออะไร
ไอ้นั่นมันเรื่องเราอยาก
อืม
แต่ศาสนาไม่ได้สอน
สอน
ก็เรียกอิบาดะห์บาดานียะห์เอาร่างกายทำซะกาตอิบาดะห์มาลียะห์เอาทรัพย์ทำอิบาดะห์
อืม
ครับ
ส่วนฮัจญ์คือทั้งบาดานียะห์และกมาลียะห์คู่กัน
ครับ
ทั้งร่างกายแล้วก็เอาทรัพย์ไปทำอิบาดะห์
ทรัพย์สินด้วย สองอย่างเลย
โดยมีเงื่อนไขที่ศาสนาวางไว้ก็คืออินิสตออาอิลัยฮิสซาบีลาถ้ามีความสามารถที่จะไปกระทำได้
ลีลา
ทรัพย์มีไปไม่ไหว
ครับ อืม
นอนขมับขมับไปไม่ได้
ทรัพย์มีไปไม่ไหว ครับ
หรือร่างกายบึกบึน
อืม
อยากจะไปตังไม่มี
เงิน เงินไม่มีอีก
มาไปไม่ได้
ครับ
เมื่อมันไม่ได้มีความพร้อมศาสนาก็ไม่ได้บังคับใช้
อื
อืม
มครับ
ไม่เกิดโทษ
พอศาสนาไม่ได้บังคับใช้แต่ความอยากมันไม่ปราณีใครไง
อยากจะไป
อยากไปในชีวิตนี้ขอสักครั้งหนึ่งเถอะ
อืม
กู้เงินเอาไปทำฮัจญ์ก็ยังยอมเลยบางคนนะ
อ่า ครับเป็นหนี้เป็นสินเข้าไป
เอ้ยทำไมไม่มีใครคิดอย่างนี้วะ
ครับ
อยากจะจ่ายซะกาตในชีวิตนี้ขอจ่ายสักครั้ง
ล่วงหน้าก่อนฮะ
กู้เงินมาจ่ายซะกาตเอาไหม
เลิกตัด ไม่มีอาจารย์
เอานี่กู้เงินไปทำฮัจญ์ยังมีเลย
อืม
แล้วกู้เงินมาจ่ายซะกาต นะ
ไม่มี
ไม่ศาสนาไม่ได้ใช้คนไม่มี
อืม
ครับ
เมื่อศาสนาไม่ได้ใช้คนไม่มีพี่น้องก็อย่าไปทำอย่างนั้น
ไปทำไม่ต้องตะแบง
นี่เนียดเลยอ่ะทำบุญเพราะคนที่ทำบุญเดี๋ยวนี้นะเขาเนียดแล้ว ว่าลงทุนไปเท่าไหร่แล้วจะได้ซองคืนมาเท่าไหร่จะคุ้มไหมื
อ ม
อ่า
จะอะไรไหม
อืม
นี่มันไม่ใช่เจตนาที่จะ ทำบุญอย่างงานวลีมะห์อย่างเงี้ย
ครับ อืม
บางทีเนี่ยเช็คเลย คนจดเลยเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ
มาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ เพราะงั้นถ้าพี่น้องไม่มีเนี่ยไม่ต้องไปกู้
ครับ
หนี้ยืมสินไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินศาสนาไม่ได้บังคับใช้ขนาดนั้น
อืม
ไม่ต้องไปแจกซองขอเรียราย
ครับ
ไปขอ
อืมขอเงินสกาดหน่อยเถอะฉันจะไปทำฮัจญ์
จะไปทำฮัจญ์
อืม
หรือจะรอฮัจญ์ฟรีก็รอไปถ้าจนจริง
อืม
ถ้าไม่มีพวกก็รอไป
อืม เพราะไอ้เงินที่เขาจะให้คนเนี่ยเขาต้องเฉพาะพวกกัน
ฮัจญ์ฟรีเหรอ
อ่า
อ้าวอาจารย์รอชิดีนได้มาแล้วจะมองใครอ่ะ
ครับ
โควต้าก็ต้องมองพวกก่อนละ
ก็มองพวกก่อนแล้ว บางทีเนี่ยพวกไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีกพวกจนไหมไม่ได้จนนะ
โหแล้วกลับมาคุยนะอาจารย์กลับมาคุย8
เพราะมันก็จะไป
หนแล้วนะโอ้โหที่ลานตะวาบเนี่ยโอ้โหทำสวยประกอบอิบราฮิมเนี่ยโอ้โหแจ๋วเลยนี่ครูสอนศาสนานั่งมองตากระพริบกระพริบกระพริบ
นั่นนะ
ไม่เคยไป
ไม่เคยไปครูอันนี้ไป8
อืม
หนแล้ว
อืม
อัลลอฮฺอักบัร
ผมไปนี่2 ครั้ง ครั้งสุดท้ายปีที่เรียนจบครั้งแรกตอนขึ้นไปเรียนใหม่ๆก็ไปฮัจญ์ ช่วงปิดเทอมก็ไปฮัจญ์แล้วครั้งสุดท้ายตอนเรียนจบ ตอนจะ30 ปีแล้ว มาฉายให้ดูตอนนี้เราจำบรรยากาศไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
คนละเรื่อง
เดี๋ยวนี้ก็มีขึ้นเป็น2-3 ชั้นแล้วอาจารย์
ถ้าไม่มีความสามารถ อัลลอฮ์ไม่ได้บังคับใช้พี่น้องก็ไม่ต้องไปทำถึงขั้นนั้น
ครับ
นี่อาจารย์ถ้าว่าพูดถึงสมัยเก่านะเขาจะเอาถุงกระดาษเนี่ย
ครับ
เอาข้าวเปลือกมาถังหนึ่ง อาจารย์ทำนาว่าอาจารย์ไอ้พี่น้องเนี่ยอาจารย์เอาไป10 ลูกนะหรือ20 ลูกอาจารย์ก็ไปช่วยแจกเลยข้าวถังหนึ่งข้าวถังนึงก่อนถังนะกี่ตังค์ถัง20 บาท25 บาทเนี่ย ก่อนเอาถึงหนักนั่นแต่ก่อนมันไปทำพัดนี่ผมจำได้นี่ผมจำพัดนี่มัน2,500เหมือนกันนะไปเรือ
สมัยเรือหอยยิงอะนะ
เรือยิงอ่ะ
ไปส่งกันที่คลองเตยอะนะ
2,500 อัลลอฮ์ไปกัน
นั่งเรือกันไป
เรือไป
สมัยนู่นอิหมัมมาน
เป็น มาเพียรมานะ
เพียรมานะจัด
ไปเรือกัน
อ่ะพี่น้องตามกำลังความสามารถ
ครับ
ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาหรือว่าจัดบุญอะไรอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นวาญิบสำหรับเขานะ
ครับ ครับ